สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องนุ้ย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ฟ้าจ้ะ
จ้ะ สวัสดีสำหรับลูกค้าแฟนเพจกฤษดาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันที่เดิมเนาะที่ Kitsadagoodcar ของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
โชว์รูมที่มีรถมากกว่า 500 คันค่ะสำหรับวันนี้เนาะเราก็มีรถสวยรถคุณภาพดีๆ
ใช
ที่ลู่ กค้าหลาย ๆ ท่านมองหานะคะ
อ่ะยังไงต่อคะพี่ฟ้าเริ่มเลยกันดีกว่า
เริ่มเลยไหม สำหรับวันนี้นะคะเราจะมี Toyota Camry สำหรับคันแรกเลยนะคะ เป็นเครื่องยนต์
จ้า
2.0 ค่ะ ปี 2015 ตัว G เนาะเกียร์ออโต้นะคะ
ใช่เลย
คันนี้เรามากับราคาพิเศษค่ะ 519,000 บาทเท่านั้นค่ะน้องหนุ้ย
วัสดุของเขาแต่ละอย่างเนี่ยคือรถ Camry เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเกรดพรีเมียมอยู่แล้ว
จ้ะ ใช่
นะคะลูกค้าคือตัว 2.0 ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดและท็อปที่สุดของตัว 2.0 นี้แล้วก็คือเป็น 2.0G
โอ้โห ค่ะ
นะคะเป็นตัวที่หายากมากๆเลยในตลาด
ใช่ไหมคะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าลูกค้าขาหาไม่ค่อยได้หาไม่ค่อยมี
ค่ะ
อ่ะเรามาดูกัน
ดูด้านหน้าเลยค่ะ
ต่อเลยค่ะ
เนาะดูโฉมดูโฉมหน้าเขาเนาะก็ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ชัดเจนเลยค่ะ toyota เนาะ
บอกเลยว่าประหยัดน้ำมันเนาะแล้วไม่มีใครเอาไปทำได้แน่นอนสำหรับเครื่องยนต์
ค่ะ
VVTi ตัวนี้นะจ๊ะ
ใช่แล้ว
ลูกค้าขาตัวนี้กู้ได้เต็มจัดได้เกิน
ค่ะน้องนุ้ย
ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินดาวเลยพี่ฟ้า
ฟรีดาวเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องคันนี้ลูกค้า ผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 บาท
ค่ะประมาณ 10,000
10,000 นิดๆ 10,000 นิดๆถ้าลูกค้าจะดาวเท่าไหร่ก็มาแจ้งกัน
ใช
เนาะ
่
ทุกอาชีพออกได้ทุกอาชีพจริงๆนะคะแล้วดอกเบี้ยเขาเริ่มต้น 1.99 ถ้าลูกค้าเข้ามาอยากได้ดอกเบี้ยนี้เข้ามาหานุ้ยเข้ามาหาพี่ฟ้า
ถูกต้องค่ะ ถูกมาก ใช่ค่ะ
สำหรับตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมแล้วนะคะแล้วก็โลโก้ของเขายังเงาสวยอยู่เหมือนเดิมนะคะกระจังหน้าของเขาสังเกตไหมที่มีกระจังหน้าสองกระจังหน้า
โครเมียมใช่ ค่ะน้องนุ้ย
บนและล่างเนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าการระบายความร้อนของเขาค่ะลูกค้าเวลาเราวิ่งปุ๊บเนี่ยการระบายความร้อนของเขาเนี่ยลมมันจะเข้าไปพัด
จ้ะ ค่ะ
ในส่วนของมอเตอร์พัดลมนะคะมันทำให้เราประหยั
อืมทำให้มันระบายความร้อนใช่ไหมคะ
ดน้ำมันด้วยเพราะว่าการที่มอเตอร์พัดลมทำงานหนักมันเป็นการกินน้ำมัน
ค่ะ ใช่แล้ว
ต้องบอกแบบนี้นะคะมา แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้มีไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะไฟหน้าของเขาเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้ว
ใช่ ใช่
นะคะแล้วก็เห็นไหมคือดีไซน์ของเขาค่อนข้างเรียบหรูดูดีดูแพงจริงๆมามีอะไรอีกคะพี่ฟ้า
ถูกต้องถูก ดูไฟด้านข้างนะคะนี่ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเลยเนาะแล้วก็มือจับแพนมาที่มือจับมือจับจะเป็นตัดโครเมียมนะคะอยู่ตรงกลางอย่างนี้เนาะมันทำให้เราดูเรียบหรูขึ้นน้องนุ้ย
ใช่แล้วบอกเลยว่าช่วงล่างของ
จ้ะ
2.0 ตัวนี้
ค่ะ
นุ้ยต้องบอกเลยว่าช่วงล่างเขาแน่นและช่วงล่างเขาดีจริงๆมา
สำหรับด้านท้ายนะคะก็จะเป็น Camry เนาะ โลโก้ของเขาชัดเจนค่ะ
จะมีโลโก้นะคะแล้วก็ตรงนี้คิ้วของเขาเห็นไหมคิ้วของเขาตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมจะเหมือนกับด้านหน้านะคะลูกค้า คือเป็นรถที่ ดูหรูดูดีแล้วก็ห้องสัมภาระค่อนข้างกว้าง
เก็บของได้เยอะค่ะน้องนุ้ย
ห้องสัมภาระกว้างแล้วใหญ่มากๆเลยนะคะลูกค้าคุณจะใส่อะไรก็ได้จะขายข่องจะใส่ของแต่ละอย่างได้หมดเลย
ใช่ค่ะ ใช ถูกต้อง
ในส่วนของตะข่ายนี่เพราะว่าคนเก่าเนี่ยเขาน่าจะ ดูแลรักษารถดีใช่เขาซื้อในส่วนของตะข่ายเข้ามาเพิ่มด้วย
ดูแลดี
นี่เข้ามาข้างในเห็นไหมคะ เรียบหรูดูดีดูแพงมาก
เรียบหรูมาก ใช่ค่ะ
แล้วบอกเลยเห็นไหม ประตูแผงข้างของเขาเห็นไหมคะเป็นสี
ค่ะ
two-tone
ใช่ค่ะน้องนุ้ยค่ะ
นะ ด้านในของเขานะคะจะเป็นสี two-tone คือสีเบจกับสีดำ
ใช่สีดำ
นะจ๊ะตัวนี้ก็คือแอร์แบ็คคู่แล้วแหละเพราะว่ามันเป็นตัวท็อปสุด
ใช
คือตัว่นี้ค่ะลายไม้สีน้ำตาลเข้มเริ่มต้นจากคอนโซลที่ เป็น ลายไม้สีน้ำตาลเข้มก่อนอย่างแรกนะคะแล้วดูนะคอนโซลของเขาไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นดูนะจากคอนโซลทุกอย่างไม่มีรอยถลอกช่องแอร์ใช้งานได้ตามปกตินะคะลูกค้า
ใช่ค่ะ คลิปมากอ่ะ ใช่ค่ะ
ช่องแอร์ใช้งานได้วิทยุเป็นวิทยุเดิม
ใช่แล้วเดิมจากโรงงานทุกอย่าง
ต้องบอกก่อนว่าซึ่ งรถ เกรดพรีเมียมแบบนี้จะไม่ค่อยเอาไปแต่ง
ใช่ค่ะ
ให้ดูแอร์นิดนึงสำหรับตัวนี้นะคะลูกค้าพอจะทราบกันอยู่แล้วเนาะสำหรับคนนั่งซ้ายและคนขับด้านขวา
ค่ะ ใช
แอร์ของเขาเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะแล้วส่วนแอร์ดิจิตอลเนี่ยต้องบอกก่อนว่าซ้ายและขวาเนี่ยเขาแยกกันนะพี่ฟ้า
่ ค่ะน้องนุ้ย ปรับอันเองได้เลย
ถูกต้องนะคะแยกเลย
ค่ะ
ด้านซ้ายภรรยาจะหนาวปิดอ้าวลดลงไปเลยลดลงไปเลยแล้วฟังก์ชันของเขาดูนะลูกค้าต้องบอกว่า
ปิดเลย เพิ่มแอร์ไปค่ะ
คือเป็นรถพรีเมียมจริงๆอ่ะ
ใช่น้องนุ้ย
ไม่รู้จะพูดคำไหนว่า
เกินบรรยาย
มัน เป็นรถดีอ่ะมันเป็นรถเกรดพรีเมียม
ใช่ค่ะ
ซึ่งใครๆก็ต้องการอยู่แล้วอ่ะนะจ๊ะ
ถูกต้อง
แล้วดูนะดูมาเรื่อยๆนี่ อันนี้นะคะจะเป็นในส่วนของม่านหลังอยู่แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูก็ได้ด้านนี้ก่อน
จ้ะ ม่านหลังค่ะน้องนุ้ย ค่ะ
ตัวนี้เป็นใส่ช่องได้อีกนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็น
ใช่
เหมือนที่ชาร์จแบต
ถูกต้องค่ะ
นะแล้วก็ตัวนี้เป็นที่ใส่วางแก้วนะคะ
อ่าใช่
ต้องบอกว่าตัวนี้เป็น keyless กุญแจแล้วนะคะก็คือเป็นปุ่ม
ถูกต้อง
push start
พุชสตาร์ท
ถูกต้องเป็นปุ่ม push start แล้วลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นเปิดฝากระโปรงท้ายเห็นไหมคะเปิดฝากระโปรงท้ายก็ใช้รีโมทได้เหมือนกัน
ใช่ เปิด ใช่ รีโมท
เห็นไหมคะสะอาดบอกเลยว่าคันนี้เป็นรถหรูรถพรีเมียมจริงๆเพราะว่าลูกค้าซื้อรถหรูรถพรีเมียมลูกค้าจะต้องบอกแล้วว่าเอ้ยเบาะมันยับไหมเบาะมันยวบไหมเบาะมันอะไรไหมนะคะต้องบอกว่าคันนี้เบาะเดิมจริงๆเบาะเดิมมากๆไม่มีการหุ้มใหม่ไม่มีการทำอะไรเลยคันนี้นะคะลูกค้า
ใช่ ถูกต้อง ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะเบาะเดิมเบาะหนัง
ใช่ แล้วตัวนี้ที่สำคัญเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า
ใช่ เป็นไฟฟ้าใช่นี่
ซึ่งลูกค้าขาอยู่ด้านนี้มองเห็นหรือเปล่าเอ่ย
นี่ปรับระดับได้ค่ะ
อันนี้เป็นปรับเบาะด้านเลื่อนหน้าขึ้นหน้าขึ้นหลังนะคะ
นี่
แต่ในส่วนของตรงนี้ก็เนี่ยตรงนี้เราสามารถปรับตรงนี้ได้สำหรับให้คนขับปรับให้นะจ๊ะตัวนี้
อันนี้ปรับเอนได้นะคะ ปรับระดับ ยืดขาได้สุดๆนะคะสำหรับข้างหลังอะค่ะ
ใช่ค่ะพี่ฟ้า
เป็นเบาะหนังเหมือนกันเหมือนด้านหน้าเลยนี่
เนาะ
มีที่เท้าแขนด้วยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นที่วางแก้ว สำหรับคันนี้ก็เป็นปีเดียวกันน้องนุ้ย
ใช่ค่ะ
เป็น Camry เครื่องยนต์ 2.5 นะคะสำหรับคันนี้เนาะ ปี 2015 ตัว G Auto ค่ะ
ค่ะ
ราคา 689,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ ใช่ประหยัดน้ำมัน
เพราะว่าตัวนี้มันเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi แล้ว
ค่ะ
นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้มันทำให้เครื่องไม่กินน้ำมันจริงๆ
ถูกต้อง
เนาะพี่ฟ้าดูด้านหน้านิดนึงเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ดูกระจังหน้าด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกโฉมหนึ่งเนาะจะไม่เหมือนกับตัวด้านหน้าของเครื่องยนต์ 2,000 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกโฉมหนึ่ง มีไฟตัดหมอกครบแล้ว ออปชั่น
นะคะ บอกเลยแล้วคันนี้ด้านหน้าเห็นไหมมีเซ็นเซอร์ด้วย
ค่ะ ใช่
คันนี้มาครบมาเต็ม เพราะว่ามีเซ็นเซอร์และเซ็นเซอร์ตัวนี้
2 จุดซ้ายขวา
เป็นเซ็นเซอร์ที่ติดมาจากโรงงานนะคะ ใช่ แล้วตัวนี้นะคะคือล้อของเขาเนี่ยเป็นล้อ standard อยู่แล้วขอบ 17
ใช่ค่ะล้อแม็กโรงงาน
ต้องบอกว่าเป็นแม็กรมดำด้วยนะคะเป็นแม็กของโรงงานเลยตัวนี้อันนี้นี่ค่ะโลโก้ของเขาเครื่องยนต์
ใช่ค่ะน้องนุ้ย
Duo VVTi
ใช่แล้ว
ยังอยู่ครบ
ไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้าง
กระจก ปกติเลย
ใช่ค่ะ มือจับตัดโครเมียม
ไฟเขาจะไม่เหมือนตัว 2.0 นะ
ค่ะน้องนุ้ยใช่
ไฟเขาจะหรูกว่าเซ็นเซอร์ด้านหลั
4 จุดเลยน้องนุ้ย
งมาเลย 4 จุดพี่ฟ้า
ใช่
มากับเห็นไหม
ค่ะ
โลโก้ของเขายังอยู่ครบ 2.5G
2.5G ด้านหลัง
พี่ฟ้าห้องสัมภาระเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ห้องสัมภาระก็เหมือนกันค่ะ เหมือนกับคันนู้นเลยเนาะกว้าง แล้วก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะเลยเนาะ สำหรับคันนี้นะ Toyota Camry แล้วก็มีเนี่ย ตัวนี้เขามีตัวผ้า ถาดใช่ไหมน้องนุ้ย
สักหลาด
ปูอย่างดี
สักหลาดของเขาแล้วดูนะ
ดูยางอะไร
อยากให้ดู
ใช่
2.5G ลูกค้าขาหน้าตาของ คีเลตกุญแจเป็นแบบนี้
จ้ะ
นะคะเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วจะบอกว่าตัวนี้คอนโซลของเขาเห็นไหมว่าตัวนี้ก็เป็นลายไม้
ใช่ก็มัน 2.0 กับ 2.5 ดีไซน์ก็เลยอาจจะสีก็เลยอาจจะต่างกัน
นะคะ นี่ ใช่ นะ แล้วในส่วนของวิทยุเห็นไหมตัวนี้มาพร้อมกับจอ
ค่ะ ใช
ตัว่นี้มีจอ touch screen ได้นะคะลูกค้าจอ touch screen เนี่ยขออนุญาตเบาเสียงนิดนึง เนาะ touch screen ได้ทุกอย่างคันนี้บลูทูธได้แต่แอร์ระบบแอร์ดิจิตอลทุกอย่างเหมือนกันนะคะ
ใช่สำหรับคันนี้ ใช่ค่ะ
แอร์ทุกอย่างเหมือนกันเลยเหมือนกับคัน 2.0 เมื่อสักครู่นะคะแยกปุ่ม Control กันได้ซ้ายขวา
เหมือนกัน
นะจ๊ะแยกกันเนาะตัวเปิดผ้าม่านหลังทุกอย่างมีหมด
ใช่ค่ะ มีครบ
นะคะแล้วก็เห็นไหมอันนี้ช่องใส่สัมภาระทุกอย่างเขาใส่วางกงวางแก้วทุกอย่างก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญ 2.5 ตัวนี้มาเพิ่มกับตัวนี้ค่ะ
ค่ะ
สำหรับตัวนี้เป็นตัวชาร์จแบตในรถ
ถูกต้องชาร์จโทรศัพท์
แต่ต้องบอกก่อนนะว่ารองรับเฉพาะบางรุ่นเห็นไหมก็ยังใหม่ทุกอย่างคันนี้นะคะ
เอาไว้เก็บสำหรับเก็บของเนาะ
ใช่อะมาดูพวงมาลัยกันนิดนึง
โอเค ใช่
คือแบบ 2.5 นี่แม่งโคตรครบอ่ะพี่ฟ้า
ค่ะน้องนุ้ย
คือ multifunction ของเขานะปุ่ม control อะไรทุกอย่างได้หมดและไม่พอยังสามารถบลูทูธโทรศัพท์ได้อีก
ใช่ ใช่
คันนี้บลูทูธโทรศัพท์ได้นะคะ ออปชั่นเต็มคันนี้
ใช่สำหรับคันนี้
2.5 ออปชั่นเต็มแล้วก็
ใช่แล้ว
รถหรูรถระดับพรีเมียมขนาดนี้
ถูกต้อง
เราขายแค่เท่าไหร่คะพี่ฟ้า
689,000 บาทเท่านั้นค่ะน้องนุ้ย ขายแค่ราคานี้เนาะปกติแล้วอะคันนี้จะอยู่ที่ 729,000 นะคะ
ดูเบาะนิดนึง
ดูเบาะนะคะ
เบาะตัวนี้ก็ไฟฟ้า
เบาะจะเป็นเบาะหนังเนาะน้องนุ้ยค่ะ
ไฟฟ้าเช่นเดียวกัน
ใช่นี่
นะจ๊ะไฟฟ้าเลื่อนเลยคุณลูกค้าขาไม่ว่าจะกำลังขับขี่อยู่เนาะการขับขี่เนี่ยทุกครั้งถ้าเป็นรุ่นไม่ใช่ไฟฟ้า
ค่ะ เลื่อนปรับนอนก็ได้นะจ๊ะเดินหน้าไปเลย
ขออนุญาตนะไม่ให้ขับขี่ระหว่างไม่ให้เลื่อนเบาะระหว่างขับขี่นะแต่
ค่ะ ค่ะน้องนุ้ย
Camry ตัวนี้ลูกค้าขามันเป็นไฟฟ้า
ใช่
คุณจะขับอยู่คุณจะอยากจะเลื่อนขึ้นหน้าหรือลงหลังเนี่ย ค
สามารถเลื่อนได้เลืย
อเลื่อนได้เลยอ่ะจะบอกว่าไม่เป็นอันตรายแน่นอน
ใช่ มาดูด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังก็ตัวเบาะจะเป็นตัวเบาะเราจะเป็นเบาะหนังเหมือนกันมีที่กั้นเนาะนี่ ที่เท้าแขนที่กั้นเนาะ เหมือนกันที่วางแก้วออปชั่นคล้ายๆกันค่ะกับคัน2.0 เนาะ ใหม่แล้วก็กว้างนั่งสบายมีแอร์แล้วก็มีม่านด้านหลังเนาะน้องนุ้ยลองเปิดม่านหน่อยนะคะด้านหลัง
เดี๋ยวนุ้ยกดให้ดูพี่ฟ้า
น้องนุ้ยเดี๋ยวนุ้ยลองกดม่านด้านหลังนะคะ
ให้กล้องแพนไปนิดนึงเนาะ
มีม่านด้านหลังด้วยนี่่ขึ้นมาแล้วม่านด้านหลังนะคะสำหรับม่านด้านหลังโอเคต้องบอกว่าคันนี้ออปชั่นเต็มจริงๆน้องนุ้ย
นี นะคะ เนาะ
น่าใช้น่านั่งมากเลยแล้วก็น่าเป็นเจ้าของมากค่ะสำหรับคันนี้เนาะ
ใช่ต้องบอกว่าคันนี้ราคา
ใช
689,000 บาทลูกค้าขาผ่อนอยู่ประมาณ
่
13,000 บาทนะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้จะบอกว่าให้ดู safety เขาอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
เขาไม่ได้มีแอร์แบ็กแค่คู่หน้านะลูกค้า
ค่ะน้องนุ้ย
ทราบไหม คานเขา
ก็มีแอร์แบ็กใช่ไหมคะ
คานสองข้างด้านหน้าเขามีตัวแอร์แบ็ก
แอร์แบ็กคู่ใช่
ด้วยนะ ใช่มีแอร์แบ็กแล้วนะจ๊ะ
แล้วก็ด้านหลังน้องนุ้ย
ใครอยากดูรุ่นอะไร inbox เข้ามาได้ ดูรุ่นอะไรคือแบบอยากเห็นเป็นพิเศษรีวิวเป็นพิเศษ request เข้ามา
ใช่ แจ้งมาได้เลย
request เข้ามาแจ้งเข้ามานะคะอ่ะพี่ฟ้าฝากเบอร์อีกรอบ
ใช่ ถ้าเกิดลูกค้าสนใจรถนะคะ โทรหาเรา2คนได้เลยที่เบอร์ 0832222203 ค่ะ 0832222203 นะคะ อยากได้รถรุ่นไหนสนใจรถอะไร โทรหาเรา2คนได้เลยนะคะ อยากได้รถสวยคุณภาพดีต้องKitsadagoodcarค่ะ
งั้นนุ้ยกับพี่ฟ้าขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในไลฟ์สดหน้าบ่าย 2:30 สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถูกต้องค่ะสวัสดีค่ะ